หมายนะคะคือเราต้องเข้าชิงชนะเลิศให้ได้นะคะก็คือแล้วตอนนี้คือเด็กก็ มันเหลืออีกก้าวเดียวที่เราจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะคะก็ทุกคนก็พยายามแล้วทุกคนก็พยายามสร้างความมั่นใจว่าพรุ่งนี้เขาจะทำได้ เราก็คิดว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้โดดเดี่ยวเพราะเรามีช่อง7สีช่วยถ่ายทอดสดด้วยเราคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็เป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่พวกเราคงจะต้องเล่นให้ดีที่สุด
สภาพทีมโดยรวมนักเตะ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเราเล่น120 นาทีด้วย
ค่ะก็คือตามทัวร์นาเมนต์นะคะก็คือมีการแข่งวันเว้นวันแล้วเราพักน้อยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเกมรอบรองเนี่ย เราเล่นถึง120 นาทีนะก็เด็กก็ล้าพอสมควรก็ถือว่าช่วงที่วันพักเราก็ต้องพักให้เต็มที่ค่ะแล้วก็คิดว่า เด็กทุกคนพร้อมที่จะลงสนามเพราะว่าเรามีผู้เล่นมาทั้งหมด23 คนแล้วก็ ทุกคนสามารถทดแทนกันได้ดีก็ถึงเวลาแข่งขันเราคงจะเช็คแล้วก็ คัดเลือกนักกีฬาที่พร้อมที่สุดที่จะเล่นกันในแมตช์ชิงชนะเลิศ
ก่อนมานี่เราก็อุ่นเครื่องกับพม่ามาเราก็รู้อะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็เราก่อนมาเนี่ยเราได้อุ่นเครื่องกับพม่าแล้วก็เสมอไป2-2 เกมนะคะอย่างแรกที่เราเห็นก็คือหนึ่งเราก็เห็นผู้เล่นที่สำคัญของทีมพม่านะคะว่ามีใครบ้างสองเราก็เห็นข้อบกพร่องของนักกีฬาของเราที่เล่นกับพม่าแล้วเด็กเองก็รู้ข้อบกพร่องของตัวเองว่าวันนั้นเขาผิดพลาดอะไรบ้างซึ่งเราก็จะไม่อยาก ให้เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วตอนนี้เราก็มีการ เอานำเทปไปวิเคราะห์เกมแล้วก็คงจะมีการพูดคุยกับน้องๆแล้วก็เน้นน้องๆ